ปะเก่งมากค่ะเพื่อนเก่งเก่งอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหน่อยยิ้ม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  ยิ้มหน่อยดิวะยิ้มหน่อยดิโอ้ทำงานแล้วยิ้มหน่อย <laughs> อ่ะแม่นับนะหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบโอเคเดี๋ยวให้ขนม อ้าว ห้าตัว ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวมีอีกนะ เข้าใจป่ะนี่คือน้ำยาถูพื้นอีกอันหนึ่งเดี๋ยวจะจัดการถูพื้น นี่พาเพลินพาเพลินหนึ่งเอาป้าหนมอ่ะมันไม่ให้ความร่วมมือเลยทุกคนเข้าใจแม่โหยังกว่าจะถ่ายคลิป ออกมาได้แต่ละตัวดูดิดูดิเอาเฮ้ย เออเฮ้อจริงๆเลยเอาแม่นับนะนับนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสามดูดิ โอ้ตายแล้วชีวิตชีวิตแม่หมาที่แบบหมาไม่ค่อยให้ความร่วมมือค่ะ โอ้ยอ่ะอ่ะพอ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  หน้าตานางแบบมีแต่การมองหาแต่ขนม ฮะหาแต่ขนมอ่ะ คอยอ่านับนะหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ เอออันนี้สวยเลยค่ะเก่งค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค ไปจบ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก